ขออนุญาตลงรายละเอียดเรื่องของกรณีของทรัมป์นะครับที่ล่าสุดที่ทางทรัมป์เองก็โพสต์ผ่านแพลตฟอร์ม Truth ของโซเชียลของทรัมป์เองนะครับว่าสหรัฐและฟิลิปปินส์ได้บรรลุข้อตกลงการค้าฉบับใหม่นะฮะภายหลังที่มีการเยือนของเฟอร์ดินานด์ มาโกสจูเนียร์นะครับประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ที่ทำเนียบขาวนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าภายใต้ข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยฟิลิปปินส์จะเปิดตลาดเสรีนะครับสำหรับสินค้าที่มาจากสหรัฐอเมริกานะครับโดยจะมีการยกเว้นภาษีนำเข้าก็คือเป็น 0% นะฮะสินค้าที่ ส่งออกจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็นำเข้าสู่ฟิลิปปินส์เนี่ยจะ 0% ขณะที่สหรัฐอเมริกาเองก็จะเรียกเก็บภาษีนำเข้าจากฟิลิปปินส์นะฮะในอัตรา 19% นะครับก็ลดลงจากระดับ 20% ที่เคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ทรัมป์ก็ยังระบุนะครับว่าทั้งสองฝ่ายยังตกลงที่จะกระชับความร่วมมือทางการทหารอันนี้ถือเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับโดยผู้นำสหรัฐระบุว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบกับประธานาธิบดีมาโกสนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้นำที่ได้รับความเคารพอย่างสูงในประเทศของเรานะครับและเป็นนักเจรจาที่แข็งแกร่งและมีทักษะอันนี้ก็ถือว่าพอจบดีลก็ต้องอวยกันสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับกรณีของทรัมป์เอาสรุปง่ายๆคือจาก 20% เหลือ 19% แลกกับเปิดเสรีสินค้าจากอเมริกา 0% และความร่วมมือทางการทหารอันนี้ก็ถือว่าไอ้ความร่วมมือทางการทหารตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับว่าฟิลิปปินส์เขาจบกับสหรัฐอเมริกาได้แล้วของเราล่ะก่อนหน้านี้ที่มีข่าวเรื่องของการใช้พื้นที่ที่จังหวัดพังงาเอ๊ะยังไงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจในส่วนหนึ่งนะครับอันนี้กรณีของที่ ฟิลิปปินส์นะครับที่ญี่ปุ่นกันบ้างนะครับก็ทรัมป์เองก็ มีการโพสต์ผ่านแพลตฟอร์มเดิมเช่นกันนะครับบอกว่าสหรัฐอเมริกา ได้บรรลุข้อตกลงครั้งใหญ่กับญี่ปุ่นนะครับซึ่งอาจจะเป็นข้อตกลงครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับโดยญี่ปุ่นเนี่ยจะลงทุนในสหรัฐอเมริกานะครับเป็นมูลค่าประมาณ 550,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับภายใต้คำสั่งของโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็จะได้รับผลตอบแทนถึง 90% จากกำไรทั้งหมดโดยข้อตกลงนี้จะสร้างงานนับแสนตำแหน่ง ที่ไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อนอันนี้ทรัมป์เขาระบุนะครับขณะเดียวกันนะครับว่าผู้นำสหรัฐก็ยังระบุเพิ่มเติมนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะเปิดประเทศเพื่อการค้ารวมถึงสินค้าประเภทรถยนต์รถบรรทุกข้าวและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรบางชนิดรวมถึงสินค้าอื่นๆอีกมากมายซึ่งญี่ปุ่นจะถูกเรียกเก็บภาษีศุลกากรตอบโต้จากสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่อัตรา 15% อย่างที่บอกฮะญี่ปุ่นเขาโดนก่อนหน้านี้ก็คือประกาศออกมาก่อนหน้านี้คือ 25 เหลือ 15% อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ การจบดีลในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ก็เรียกว่าในเชิงของญี่ปุ่นก็เรียกว่าเราก็เป็นที่รับรู้กันนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยชาตินิยมสูงมากแล้วก็เรื่องของข้าวเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยมีใครไปแตะได้นะครับเพราะว่าเขาก็มีวัฒนธรรมของการรับประทานข้าวของเขาและข้าวญี่ปุ่นก็จะเป็นข้าวที่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับอันนี้ก็เรื่องหนึ่งและตลาดรถยนต์ซึ่งญี่ปุ่นหวงแหนอย่างยิ่งนะฮะทั้งข้าวทั้งญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็น culture มันเป็นวัฒนธรรมของเขาไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนนะครับว่าการเปิดตลาดแบบนี้ญี่ปุ่นยอมขนาดนี้นะฮะก็ไม่แปลกเลยครับจาก 25 มาเหลือ 15% นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นดีลของญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงของโครงสร้างตัวของญี่ปุ่นโดยเฉพาะในโครงสร้างของวัฒนธรรมของญี่ปุ่นอย่างมีนัยยะเหมือนกันในครั้งนี้
ก็ญี่ปุ่นชัดเจนแล้วฟิลิปปินส์ชัดเจนแล้ว
ครับ
ประเทศไทยยังรอ
ยังรออยู่
คำตอบจากสวรรค์
นะครับแม่แล้วก็ดูอย่างฟิลิปปินส์เนี่ย 100% อีกแล้วนะคุณบุรพา 100% อีกแล้วนะในแง่ของ การนำเข้าสินค้าจากอเมริกาเนี่ยภาษี 0% แบบทั้งหมดเลยนะ
คือ 100% ในที่นี้ความหมายคือหมายถึงทุกรายการสินค้าทุกประเภทสินค้าถูกต้องไหม
ใช่ถูกต้องครับ
มันก็อย่างนั้นแหละฮะ
อ่า
ก็แต่ในแง่ของตลาดหุ้นเองเนี่ยก็ดูทั้งฟิลิปปินส์ก็ดีญี่ปุ่นก็ดีโอ้โหญี่ปุ่นนี่บวกไป
แล้ว อือฮึ ครับ
3% กว่าเลยนะ
ใช่โอ้โห
ในแง่ของภาษีที่
โอ้โห
ออกมาก็ในส่วนของญี่ปุ่นนี่คือ 15%
15% จาก 25
อ๋อนี่ก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
ใช่อย่างฟิลิปปินส์เนี่ย 19% จาก 20ไง ก็ดูลดไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าโอ้โหญี่ปุ่นเนี่ยจาก 25 เหลือ 15 เท่านั้นเอง
แล้วญี่ปุ่นนี่ต้องแลกอะไรไปเนี่ย
ก็แลกเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์เปิดตลาดเปิดเสรีอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็ที่สำคัญคือข้าว และก็สินค้าเกษตรอื่น
คือข้าวนี่ยอมแล้วใช่ไหม
ๆข้าวยอมแล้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 วนะฮะนะฮะ
ก็เปิดไปนะฮะแต่ทีนี้เดี๋ยวมันก็ต้องดูแหละว่าในแง่ของผู้ซื้อเนี่ย
เปิดไป อือฮึ อือฮึ
เขาจะซื้อจากสหรัฐจริงหรือเปล่า
อ่าใช่
ใช่ไหมเพราะมันต้องมาคำนึงถึงเรื่องของค่าขนส่ง
ครับอือฮึ
ใช่ไหมฮะก็คือต้นทุนน่ะในการสั่งซื้อตรงนี้
<coughs> ใช่ๆ อานะครับ
ก็ตามนั้นนะของประเทศไทยเรายังรอคำตอบจากสวรรค์แต่ก็เชื่อว่าวันสองวันนี้
เออ อือฮึ
คงจะมีความชัดเจนเพราะมันก็ใกล้งวดเข้าสู่ช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ
อา ครับ
ก็น่าจับตามองเดี๋ยวติดตามดูสถานการณ์ล่าสุดสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับการเจรจาการค้ากับสหรัฐ ทั้งในมิติของประเทศไทยและประเทศอื่นๆซึ่งเป็นคู่ค้าของสหรัฐนั้นนะครับ
ครับ
เอาคนอื่นก่อนละกัน
<chuckles> คนอื่น
ของเราเนี่ยก็คงพอจะทราบสถานการณ์
ครับ
นะกันดีอยู่แล้ว อินเดีย ซึ่งขณะนี้เนี่ยทีมเจรจาอยู่ที่สหรัฐนะครับมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหน้า
ครับ
ก็ตั้งเป้าในการที่จะบรรลุข้อตกลงสินค้าขั้นต้นก่อนเส้นตาย ขณะที่คณะผู้แทนสหรัฐเองก็อาจจะมีการเดินทางเยือนอินเดียนะครับในช่วงครึ่งหลังของเดือนสิงหาคม เพื่อสานต่อการเจรจาให้บรรลุลุล่วงไปได้ด้วยดี ซึ่งถ้ายึดโยงตามตัวเลขนะครับที่ถูกประกาศออกมาก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับภาษีศุลกากรตอบโต้ ของทางสหรัฐที่มีต่ออินเดียเนี่ยอยู่ที่ 27%
อืมครับ
นะแต่ก็เชื่อว่าการเจรจาของอินเดียเนี่ยก็คงจะเป็นการเจรจาโต๊ะใหญ่
อืม
นะฮะเป็นเรื่องของ
ครับ
big boy เพราะก็ต้องยอมรับว่าอินเดียวันนี้คือ big boy นะ
อ่าบิ๊กบอย
ของระบบเศรษฐกิจโลกฉะนั้น
ครับ
ก็อาจจะมีเงื่อนไขพิเศษในการเจรจา ซึ่งก็จะแตกต่างจากกรณีของประเทศไทยเรา
อ่าใช่
นะฮะก็เดี๋ยวดูว่าท้ายที่สุดเนี่ย
อือฮึ
เมื่อเจรจาแล้วเสร็จตัวภาษีจะเหลืออยู่เท่าไหร่
ครับ
ถัดมาอันนี้ก็ต้องจับตามองนะฮะกรณีของจีน
ครับ อืม
ซึ่งรัฐมนตรีคลังสหรัฐเองก็ระบุนะฮะว่าเตรียมที่จะหารือ กับฝ่ายจีนเนี่ยในช่วงสัปดาห์หน้า แล้วก็อาจจะมีการเลื่อนเส้นตายในการขึ้นภาษีนะฮะจากเดิม 12 สิงหาคม
ครับ
ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยประธานาธิบดีสหรัฐก็ส่งสัญญาณนะครับว่าเร็วๆนี้นะ
อือฮึ
อาจจะมีการเดินทาง ไปเยือนจีนนะฮะไปพบกับรัฐบาลปักกิ่ง
อ่านะฮะครับ
อันนี้เป็นข่าวที่
โอ้โห
ต้องจับตามองเพราะถ้าทรัมป์ไปปักกิ่งจริงเนี่ย
อ่า
นะผมก็เชื่อว่ามันน่าจะปลุก sentiment
อือฮึ
นะฮะอย่างตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นมาได้อย่างมีนัยสำคัญ
ครับ
ตัวเลขภาษีที่ระบุออกมาก่อนหน้านี้นะฮะ คือ 30% สำหรับจีนนะ
อ่า ครับนะฮะนี่สำหรับจีนนะครับไปทางฝากฝั่งของยุโรปบ้างฮะสหภาพยุโรปนะครับก็ล่าสุดก็มีความพยายามที่จะเร่งปิดดีลกับสหรัฐอเมริกานะครับแต่ว่าทางสหภาพยุโรปเนี่ยก็ย้ำนะครับว่าต้องเป็นข้อตกลงที่ได้ประโยชน์และพร้อมจะใช้มาตรการตอบโต้หากว่าปิดดีลไม่ได้ก่อนกำหนดนะฮะอันนี้เขาก็มีท่าทีที่ชัดเจนเหมือนกันนะครับว่าโอเคก็พยายามจะปิดดีลกันอยู่แต่ว่าต้องเป็นเงื่อนไขที่สหภาพยุโรปรับได้ด้วยนะฮะแล้วก็มีการตอบโต้กลับว่าหากว่า ไม่จบอาจจะต้องมีมาตรการตอบโต้ซึ่งตอนนี้ฮะสหภาพยุโรปเนี่ยโดนเรียกเก็บภาษีนะล่าสุดนะครับอยู่ที่ 30% ด้วยกันนะนี่กองยุโรปนี่ก็ดูเหมือนท่าทีก็อาจจะดูลักษณะที่ค่อนข้างจะ แข็งกร้าวอยู่เหมือนกันในเชิงของการเจรจาในครั้งนี้นะครับ ถัดมานะครับที่แคนาดาบ้างนะครับก็ทั้งสองประเทศเนี่ยก็ยังเจรจายังไม่ลงตัวนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับว่าจะเจอสถานการณ์ยกระดับข้อพิพาทหากว่าเจรจาล้มเหลวนะครับโดยนายกรัฐมนตรีของแคนาดานะฮะคุณมาร์คคาร์นีนะครับก็ย้ำว่าข้อตกลง จะมีข้อตกลงก็ต่อเมื่อเงื่อนไขเหมาะสมเท่านั้น นะอันนี้ก็ดูแล้วก็ยังไม่จบนะครับแล้วก็ยังมีลักษณะคล้ายคลึงกับสหภาพยุโรปคือข้อตกลงเนี่ยต้องมีเงื่อนไขที่เหมาะสมเท่านั้นถึงจะยอมสำหรับแคนาดานะครับ
ในส่วนของอัตราภาษีที่ถูกจั่วหัวมาก่อนหน้านี้ก็คือ 35% นะครับ
ครับ
ต่อเนื่องมาดูกรณีของไต้หวัน ไต้หวันเนี่ยไม่ถูกรวมอยู่ในกลุ่มเป้าหมายในการขึ้นภาษีรอบ1สิงหาคมนะครับแต่ก็มีการเจรจากับสหรัฐอย่างต่อเนื่อง แม้ยังมีจุดติดค้างในเรื่องของภาษีนำเข้าหมู เนื้อวัวและรถยนต์นะฮะจากการถูกเรียกเก็บ ซึ่งก็ไต้หวันเองอย่างที่บอกว่าพอไม่ได้อยู่ในกลุ่มเป้าหมายของการตอบโต้นะฮะเรื่องของภาษีศุลกากรเนี่ย
ครับ
นะแต่มันก็จะมีในส่วนของ baseline tariff นะฮะก็คือภาษีพื้นฐานที่ถูกเรียกเก็บอยู่ 10% สวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งรัฐบาลเองได้มีการอนุมัติร่างข้อตกลงความร่วมมือการค้ากับสหรัฐแล้วนะครับก็อยู่ระหว่างรอการอนุมัติขั้นสุดท้ายจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยมุ่งเน้นในเรื่องของการเว้นภาษีสินค้าเวชภัณฑ์
ครับ
ถ้าตัวเลขกำหนดมาที่จั่วหัวมาแต่แรกเนี่ยสำหรับสวิตเซอร์แลนด์คือ 31% นะ
อืม
ถัดมาก็เป็นเกาหลีใต้
ครับ
นะซึ่งรัฐมนตรีคลังและเอกอัครราชทูตการค้าจะเข้าหารือกับสหรัฐในวันศุกร์นี้ นะโดยภาษีที่จะถูกเรียกเก็บที่ถูกจั่วหัวมาแรกเริ่มเนี่ยคือ 25%
นะครับแล้วก็บราซิลนะครับรัฐมนตรีเศรษฐกิจนะครับก็มีการเปิดเผยนะครับว่าจะมีการเดินหน้าในการเจรจาสหรัฐอเมริกาต่อเนื่องนะครับแต่ก็ยอมรับว่าโอกาสปิดดีลก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะประกาศขึ้นภาษีเนี่ยอันนี้ยังมีความไม่แน่นอนอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะปิดดีลได้ทันกำหนด deadline หรือเปล่านะครับแต่แล้วก็ตามนะครับปัจจุบันนะครับก็ทาง สหรัฐเองฮะก็มีการเรียกเก็บภาษีตรงนี้อยู่ที่ 50% ด้วยกันก็ถือว่าสูงนะสำหรับบราซิลนะครับ
ก็ไทยอย่างที่ทราบกันดีนะฮะแต่ว่าวันนี้
ครับ อือหือ
นะ
ครับ
เราจะมีการยื่นข้อเสนอสุดท้ายแล้ว
อืม
นะฮะก็มีการคาดการณ์นะฮะว่าเราเองก็จะยื่นข้อเสนอภาษี 0% สำหรับสินค้าส่วนใหญ่ของสหรัฐรวมถึงการนำเข้าสินค้าการเกษตรเพิ่มเติมนะฮะก็ของเราเนี่ยที่ถูกจั่วหัวมาคือ 36%
ครับ
นะก็เดี๋ยวดูว่าวันนี้ข้อเสนอสุดท้ายที่เรายื่นไปแล้วนะแล้ววันสองวันนี้จะมีการตอบกลับจากสหรัฐอย่างไร
อือฮึ
ก็หวังว่าจะเป็นข่าวดีเพราะอย่างตลาดหุ้นเองเนี่ย
ครับ
นะก็ต้องบอกว่าเล่นขึ้นมารับนะฮะกับประเด็นนี้ ไป มากพอสมควร
อืม
แล้วถ้ามันออกมาดีจริงผมก็เชื่อว่าตลาดเนี่ยพร้อมที่จะกลับไปยืนเหนือระดับ 1,300 จุดได้ไม่ยากนะ
เออนะได้ไม่ยาก
ได้ไม่ยาก
เออได้ไม่ยากเออ
ได้ไม่ยาก และอย่างที่เราเคยพูดคุยกันมาก่อนว่า
ครับ
เฮ้ยก็วันนี้ถ้าในเมื่อ4เครื่องยนต์ของ GDP นะฮะทั้งเรื่องของการบริโภคภายใน
อือฮึ ครับอือฮึ
เรื่องของการลงทุนภาคเอกชนเรื่องของการลงทุนภาครัฐนะฮะเรื่องของ
ครับ
net export นะฮะก็คือเอา
อืม
import มาลบจาก export แล้วดูซิว่าเฮ้ยเราขาดดุลเกินดุลอะไรอย่างไร
ครับ
คือ4เครื่องยนต์เนี่ยมันแทบจะฟุบไปหมดแล้ว
อืมๆๆใช่ ครับ
ถูกไหมฮะ
อะฮะ
แล้วก็มองภาพในระยะกลางเนี่ยก็ยังไม่เห็นว่ามันจะฟื้นขึ้นมาได้อย่างไรนะ
อือฮึอืม
เอาจริงๆนะ
อืม
เพราะวันนี้เสถียรภาพของรัฐบาลก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถาม
อาใช่
นะฮะว่าตกลงแล้วอาจจะมีการยุบสภาอย่างไรหรือไม่หรือรัฐบาลจะได้ไปต่อหรือเปล่าฉะนั้นไอ้โครงการภาครัฐเนี่ย
ครับ อือฮึ
นะโดยเฉพาะพวกสาธารณูปโภคขนาดใหญ่
ครับ
มันก็อาจจะไม่ใช่ประเด็นที่ถูกหยิบจับมา
ฮึ
พูดคุยหรือถูกหยิบจับมาทำณขณะนี้ คือขณะนี้มันเป็นเรื่องของการเขย่าขวดทางการเมือง
อาๆเออใช่ๆ
งั้น government spending นั้นตัดไปเลย
อือฮึ อาๆๆตัดไป
government spending ไม่มี
ครับ
นะฮะ investment ของภาคเอกชนก็ตัดทิ้งไปเลย
ตัดทิ้งไปเลยเออเงียบหมด
ถูกไหมฮะ ไอ้ export
อือฮึ
import ไม่ต้องคุยละ
ครับ
มันก็ขาดดุล
ขาดทุนเออ
ถูกไหมเราซื้อสินค้าจากจีนเยอะมาก
อืมๆๆๆใช่เยอะมาก
เยอะมาก
อา
นะ
ครับ
ที่เหลือเรื่อง consumption
อือฮึ
consumption ก็
โอ้โฮ
ลุ่มลุ่มดอนดอน
<chuckles> เออๆรุ่มๆดอนๆมาเป็นช่วงๆดีเป็นครั้ง
แห้งชามน้ำชาม ซึ่งไอ้ consumption ในประเทศเนี่ยเราก็ต้องไปหวังพึ่งนะฮะนักท่องเที่ยว
ๆอืม อา
หรือชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย
ครับ
ซึ่งไอ้ตัวเลขตรงนี้มันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะในช่วงที่ผ่านมา
อา
งั้น จะไปฝากความหวังไว้ที่ consumption ตัวเดียวเนี่ย
อือฮึ
แม้ว่าดีได้
อือฮึๆ
แต่มันอาจจะไม่เพียงพอในการจะประคับประคอง
อะฮะ
นะฮะได้ทั้งสมการของ GDP
อือฮึ
งั้นมันต้องเติมเครื่องยนต์เครื่องที่ 5 เข้าไป
อือฮึอือๆ
และเครื่องยนต์เครื่องที่ 5 จะเป็นอะไรได้ถ้าเอาระยะสั้นก่อน
อือฮึ
ก็คงจะหนีไม่พ้นตลาดหุ้น
อืมใช่
และเอาตลาดหุ้นเนี่ยมาปั๊มตัว consumption ใน GDP จริง
อาๆๆๆๆอ้าว
ถูกไหมฮะ
ครับ
คือตลาดหุ้นเนี่ยถ้ามันดีนะ
อะฮะ
การบริโภคมันเพิ่มขึ้นแน่นอน
อืม
การจับจ่ายใช้สอยสินค้าฟุ่มเฟือยมันมีเพิ่มขึ้นแน่นอน
อา
ซึ่งตรงนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง
ใช่ ครับ
ที่เพิ่มมากขึ้น คือมันก็จะวนลูปไป
อา อาๆใช่
ถูกไหมเมื่อมีคนซื้อมากขึ้น
อือฮึ
ก็มีคนขายได้มากขึ้นคนขายได้มากขึ้นก็ไปจ้างงานไปซื้อวัสดุ
ครับ อือฮึ
ไปซื้อวัตถุดิบ
อืม ครับ
ได้มากขึ้น
อาใช่แล้วก็ supply chain ต่างๆก็จะดีขึ้น เพราะวัตถุดิบต่างๆก็มาจากพวก supply chain ต่างๆนะครับอืม
นะ เอาตลาดหุ้นเนี่ยแหละ
อาปั๊มก่อนปั๊มก่อน
เอามาปั๊มหัวใจ
<chuckles> ปั๊มหัวใจเออ
ประเทศไทย
เออ
ส่วนการจะไปเร่งเครื่อง GDP ในส่วนอื่นๆ ก็ว่ากันไปแต่ต้องทำถ้าไม่ทำนี่กระเจ้าโลนะ
อาต้องทำต้องทำ <chuckles> ครับ
เจ๊งกระบงกลับบ้านกันแน่นอน
อืม
โอเคเป็นกำลังใจให้ทีมไทยแลนด์
ครับ อือฮึๆ
เอาตัวเลขภาษีมาให้
ครับ
ได้ต่ำที่สุด โอ้โหถ้าต่ำ
อืม
เลข2นะ ต่ำ20 นะโอ้โห อันนี้ผมว่าหุ้นนี้มันพร้อมจะทะยานไป1,300ได้แบบไม่ยากเลยนะ
โอ้โฮนะนะ เออๆ